สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในวันพุธที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาดัชนีตลาดปรับตัวลดลงค่ะ มาปิดอยู่ที่ระดับ 1,135.60 จุด ลดลง 13.58 จุด หรือคิดเป็น 1.18% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 26,662.79 ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์วันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท PLANB มีเดียจำกัดมหาชน หรือว่า PLANB ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ในภาคเช้าที่ผ่านมาหุ้น PLANB ก็ร่วงลงค่ะ และล่าสุดค่ะที่ประชุมของผู้ถือหุ้นนะคะ วันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา อนุมัติให้ซื้อหุ้น Hello LED ค่ะ มูลค่า 4,000 ล้านบาทกับ Rocktech และบริษัท Win Harvest International แต่ให้เจรจาขยายระยะเวลาการดำเนินธุรกรรมดังกล่าว เนื่องมาจากสภาวะเศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอนสูง จากมาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐ ส่งผลให้ภาคธุรกิจโดยรวมชะลอตัว เพื่อรักษาระดับเสถียรภาพคล่อง เพื่อรองรับความจำเป็นที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะได้ให้ความเห็นต่อประเด็นนี้ค่ะ โดยระบุว่ามีมุมมองที่เป็นบวกนะคะ จากการขยายเวลาทำธุรกรรมกับ Rocktech ออกไป จากสถานการณ์ภาพรวมเศรษฐกิจปัจจุบันที่ชะลอตัว ช่วยทำให้PLANBยังไม่ต้องรับภาระดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้น จากเดิมที่คาดว่า 5% หรือประมาณปีละ 100 ล้านบาท เนื่องจากPLANBจะต้องกู้ยืมจากสถาบันการเงินมูลค่า 2,000 ล้านบาท ในการซื้อหุ้น Hello LED ให้กับ Rocktech สำหรับการทำธุรกรรมกับ Win Harvest บริษัทยังมีความมั่นใจว่าจะเป็นไปตามแผนภายในวันที่ 28 กรกฎาคม 2025 นี้ แม้ว่าราคาหุ้นPLANBปัจจุบันอยู่ที่ 5.50 บาท ต่ำกว่าราคาเพิ่มทุนราว 21% และบริษัทมองว่าสถานการณ์ราคาหุ้นเป็นปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่การดำเนินงานของธุรกิจก็ยังเป็นไปตามแผนกลยุทธ์การเติบโตค่ะ อย่างไรก็ตามบล.ทิสโก้นะคะ ระบุว่ายังต้องติดตามสถานการณ์ต่อไป โดยหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนคาดว่าบริษัทจะเป็นผู้ถือหุ้น Hello LED ได้ 50% ในปีนี้ และช่วยผลประกอบการเพิ่มสูงขึ้นค่ะ จากเดิมที่PLANBเป็นเพียงผู้ให้บริการในการขายสื่อโฆษณาให้กับ Hello LED รับรู้ส่วนแบ่งรายได้ 20% หรือประมาณปีละ 120 ล้านบาท และสามารถรับรู้รายได้และกำไรที่เพิ่มขึ้น หากควบรวมงบการเงินของ Hello LED ค่ะ ทั้งนี้ Hello LED นะคะมีรายได้ปีละประมาณ 620 ล้านบาทในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา และมี Net Margin ประมาณ 32% หรือกำไรปีละ 200 ล้านบาท โดยหากไม่รวมการหักส่วนแบ่งรายได้ให้กับ PLANB 20% Hello LED จะมีกำไรปีละประมาณ 320 ล้านบาท จากสมมติฐานหาก PLANB ถือหุ้น 50% ในช่วง 2 ปีนี้ และรวมงบการเงินของ Hello LED จะทำให้ PLANB ทำให้กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นราวปีละ 50-60 ล้านบาท จะมีอัพไซด์ต่อกำไรสุทธิในปี 2025-2026 เพิ่มขึ้นประมาณ 4% ถึง 5% และมีผลกระทบต่อ EPS Dilution Effect จากการเพิ่มทุนตามแผนประมาณ -2% ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์ซิสโก้นะคะได้มองแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 2/2025 คาดอัตราการใช้สื่อโฆษณาที่ 73-75% จากไตรมาส 1/2025 อยู่ที่ 68% ค่ะ แต่ธุรกิจ Engagement Marketing อาจจะอ่อนตัวจากช่วงฤดูฝน คาดกำไรสุทธิปี 2025-2026 เติบโตเฉลี่ยปีละ 11% ยังไม่รวมการ synergy ในครั้งนี้ จากการคาดรายได้ธุรกิจสื่อโฆษณานอกบ้านปี 2025 มีการเพิ่ม Media Capacity ประมาณ 10% มาอยู่ที่ 10,500 ล้านบาท คาดอัตราการใช้สื่อ 75-76% และคาดรายได้กลุ่มกิจกรรม Engagement Marketing เติบโตปีละ 7% ไม่รวมรายได้จากกีฬาโอลิมปิกในปี 2024 คาดอัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 31.4 ถึง 32.4% จากปี 2024 อยู่ที่ 29.9% จากคาดรายได้ธุรกิจสื่อโฆษณาที่เพิ่มขึ้น และไม่มีรายได้กีฬาโอลิมปิกที่อัตรา margin ต่ำกว่าสื่อนอกบ้าน กลุ่มธุรกิจ Engagement Marketing เพิ่มขึ้นบล.ทิสโก้นะคะก็ยังคงแนะนำซื้อสำหรับ PLANB ค่ะ ประเมินราคาเป้าหมาย 7 บาทนะคะ โดยภาคเช้าที่ผ่านมาหุ้น PLANB ก็ปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ 5 บาทค่ะ ลดลง 50 สตางค์หรือคิดเป็น 9.09% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 85.72 ล้านบาท และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะ และยังติดตามได้ทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok และรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14 น.โดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ